นี่เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับ หนึ่งหมู่บ้านของจังหวัดมหาสารคาม อันนี้อยู่โซนกันทรวิชัยนะครับ บ้านกอกนะครับ บ้านกอกตำบล ขามเลียงนะครับ สองฝั่งครับ อันนี้ท่วมทั้งสองฝั่งเลย บ้านเรือนประชาชนก็ได้รับความเสียหายนะครับรวมถึง จุด หอพักของ บางส่วนของมหาวิทยาลัยนะครับ หอพักของเอกชนนะฮะ โรงเรียนบ้านกอกก็ได้รับผลกระทบครับ พี่น้องประชาชนสัญจรโดยรถ ของทหารนะครับ รถยนต์ขนาดเล็ก ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้เลยนะครับ ออฟรถยกสูงไปได้ครับ สองฝั่งแล้ว ฝั่งนี้ก็ท่วม มวลน้ำชี เข้ามานะครับ ได้เป็นมวลน้ำชีทั้งสองฝั่งรวมทั้งฝั่งนี้ ฝั่งนี้ด้วยครับเข้ามาสองฝั่ง ที่มวลน้ำชีเข้ามาเต็ม เดี๋ยวตัดจุดไปดู ในส่วนของ ในหมู่บ้านนะครับ นี่เรากำลังเดินทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ใช้รถออฟรถนะครับ4x4 เข้าพื้นที่ครับ เข้าไปดูหมู่บ้านกันครับผม จุดนี้เป็นจุด อาคารเรียนของ โรงเรียน บ้านห้วยสันดอนนานะครับ ทางเข้าบ้านกอก อำเภอกันทรวิชัยนะครับตำบลขามเลียง มหาสารคามนะครับจังหวัดมหาสารคาม ระดับน้ำ ที่ล้นขึ้นมาก็ประมาณ2 เมตรนะครับ แต่ฝั่งนี้ท่วมโซนนี้จะท่วมสองฝั่งเลยนะครับ จะท่วมสองฝั่ง ของอาคารโรงเรียน โซนนี้ไปทางบ้าน กอกนะครับบ้านกอกทางโน้นนะครับ ส่วนโซนนี้จะเข้า ท่าขอนยางนะครับ รถไฟฟ้าก็ <coughs> standby นะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนู้น ตรงวัดเนี่ยก็จะเป็นส่วนของรถ ของทหารนะครับ ที่ คอยรับส่งชาวบ้านเข้าออกพื้นที่นะครับ พร้อมกับเรือท้องแบน สนับสนุน standby ให้รอให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ อยู่ด้านหน้า หนักครับปีนี้ น้ำท่วมใหญ่ ปี 2564 กับมหาสารคามนะครับ เกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ นะครับ ถนน ส่วนด้านหน้าโรงเรียนก็ท่วมหมดนะครับ นะครับด้านหน้าก็จะเป็นรถทหาร คอยนำส่ง อำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชน ที่อยู่ในหมู่บ้าน น้ำท่วมนะครับ ขอบคุณทุกหน่วยงานครับ เหน็ดเหนื่อยเนี่ยละ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ถนนสูงประมาณจักเมตรครับเนี่ย ถนนสูงประมาณจักเมตรครับมันท่วมขึ้นมาจักเมตร เมตร50โอ้ โอ้สูงครับสูงครับประมาณ2 เมตรได้ครับ เส้นทางนี้ไป เข้าบ้านกอกนะครับตัดออกจาก เป็นทางลัดไป ทางโกสุมพิสัยนะครับ ต้องใช้รถทหารนะครับ เป็น4x4 ระดับน้ำก็ถึงพื้น ขอบเหล็กนี่พอดี ครับ ท่วมหนักครับปีนี้ ฝั่งน้ำชีน่าจะดันมาฝั่งกับฝั่งนู้นนะครับดันเข้ามา เดี๋ยวดูจากระดับรถนะครับ เราดูรถต่อครับ มองไปน่าจะเห็นนะครับว่าสูงขนาดไหน เดินทางต่อไปครับพี่น้องทุกท่าน โอ้ลงไปแค่นั้นก็ ถึงราวล่างครับบันไดล่างนะครับ ลึกประมาณ2 เมตรนะครับ ถึงบันไดแล้วครับ
เบียร์ กระเป๋าตาได้อีกแล้วกระเป๋าตา
ระยะทางจากหมู่บ้านนี้ไปถึงหมู่บ้านเกาะนั่นก็ประมาณ เกือบ 3 ถึง 4 กิโลได้นะครับจากจุดนี้ไปนะ สูงครับ เป็นกำลังใจทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เราจะเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมไปเรื่อยนะครับ สวัสดีครับ